ในพิธีแสดงความยินดีกับบัณฑิตใหม่ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาค่ะ คณบดีคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น ได้กล่าวแสดงความยินดีกับบัณฑิตใหม่สักทองรุ่นที่ สิบหก ในรอบการซ้อมรับพระราชทานปริญญาบัตรพร้อมทั้งให้แนวคิดและแนวทางในการใช้ชีวิต นอกจากนี้ยังมีรุ่นพี่ศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบัน และตัวแทนบุคลากร ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการส่งมอบแรงบันดาลใจให้กับบัณฑิตใหม่ของคณะค่ะ และนอกจากนี้ค่ะทางคณะนิติศาสตร์ได้เชิญป้ามัสแม่บ้านของคณะนิติศาสตร์ได้กล่าวแสดงความยินดีและอวยพรให้กับบัณฑิตใหม่ใจความสำคัญว่า สวัสดีค่ะป้ามัสนะคะ เป็นแม่บ้านมีหน้าที่ทำความสะอาดห้องเรียนและพื้นที่ต่างๆภายในคณะมาหลายปี วันนี้รู้สึกขอบพระคุณท่านคณบดีและทุกคนที่ให้โอกาสทำให้ป้ามายืนอยู่ตรงนี้ เป็นคนที่ยินดีกับบัณฑิต ป้ามัสขอแสดงความยินดีในความสำเร็จของทุกคนในวันนี้นะคะ ป้าขอให้บัณฑิตทุกคนนำความรู้ที่ได้จากท่านอาจารย์สอนไปใช้ให้เกิดประโยชน์ และขอให้ทุกคนเติบโตไปเป็นเจ้าคนนายคนนะคะ ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาหลายคนแห่เข้ามาชื่นชม และแสดงความยินดีกับบัณฑิตใหม่ทุกคนอย่างล้นหลามเลยล่ะค่ะ ทางนี้ทางทีมข่าว WeReportNews ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตจบใหม่ทุกคนด้วยนะคะ